เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กองอาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สำนักประธานคณะกรรมการบริหาร สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ได้ฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ให้กับบุคลากรทุกหน่วยงาน ในองค์กรที่รับบุญในพื้นที่อาคาร 100 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยเชิญวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ผู้นำอพยพหนีไฟ รวมถึงข้อห้ามสำคัญของการอพยพหนีไฟ อีกทั้งยังให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์แจ้งเตือนของระบบ Fire Alarm ข้อห้ามสำคัญของการอพยพหนีไฟ ป้ายสัญลักษณ์ทางหนีไฟ พร้อมทั้งเปิดวีดิทัศน์ให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นทาง และขั้นตอนในการหนีไฟภายในอาคาร 100 ปี คุณยายอาจารย์ นอกจากนี้ผู้เข้าอบรมทุกท่านยังได้ซ้อมอพยพและจำลองสถานการณ์ พาผู้บาดเจ็บไปยังพื้นที่ปลอดภัย ส่วนภาคปฏิบัติได้ฝึกซ้อมการทำหน้าที่ถือธงนำสมาชิกผู้อพยพออกมายังพื้นที่ปลอดภัยที่จุดรวมพล ณ ฝั่งถนนสุขสบายบริเวณลานจอดรถ ตึก 3 พร้อมทั้งรายงานจำนวนสมาชิกในแต่ละหน่วยงาน ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับทราบด้วย สำหรับการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟจะมีการซ้อมเป็นประจำทุกปี เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในแต่ละหน่วยงาน ต่อเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจริง และสร้างความพร้อมเพรียงในแต่ละหน่วยงานในการเรียนรู้วิธีหนีไฟกรณีฉุกเฉิน ทั้งยังเป็นการลดอัตราการสูญเสียทรัพยากรภายในองค์กรด้วย และในช่วงนี้นะคะบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของกัลยาณมิตร ทิตยา วรโชธนาดุล เจ้าหน้าที่อาคาร กองอาคาร 100 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สำนักประธานคณะกรรมการบริหาร สภาธรรมกายสากล รวมถึงการจัดฝึกซ้อมอพยพในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเรามีการจัดซ้อมอพยพหนีไฟ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งจัดขึ้นโดยอาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นครั้งที่ 3 นะคะ เนื่องจากอาคาร100 ปีคุณยายของเรานะคะ เป็นศูนย์กลางแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ และเป็นศูนย์รวมของบุคลากรจำนวนมาก หากเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นเพลิงไหม้ เราจะทำยังไงให้เรารักษาชีวิตและทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาได้มากที่สุด วันนี้เราจึงมีการจัดให้ความรู้ในเรื่องของการซ้อมอพยพหนีไฟขึ้น โดยมีภาคทฤษฎีในช่วง แรกนะคะพอช่วงที่ 2 จะเป็นภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีของเรานะคะ ก็จะให้ความรู้ตั้งแต่เสียงกริ่งสัญญาณเตือนภัยนะคะ ป้ายของสัญลักษณ์ทางหนีไฟ วิธีการหนีไฟเข้ามาในบันไดหนีไฟ เพื่อลงสู่จุดปลอดภัยด้านล่าง ก็คือจุดรวมพลของเรานะคะ เมื่อมาถึงด้านล่างก็จะมีจุดรวมพลที่เราจะให้ผู้นำธงนะคะ ที่นำหมู่นักสร้างบารมีจากออฟฟิศนะคะ จากสำนักงานของเรามารายงานยอดว่าจำนวนของสมาชิกในสำนักงานเราครบหรือไม่ครบอย่างไรนะคะ ตรงจุดรวมพลนะคะ ถ้าครบเราก็จะถือว่าการลงมาครั้งนี้ของเราครบสมบูรณ์และปลอดภัยค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์นะคะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ในองค์กรนะคะสำนักต่างๆ วันนี้กองอาคาร100 ปีคุณยายนะคะ ต้องกราบอนุโมทนาบุญในคณะผู้ที่เข้าร่วมกันซักซ้อมอพยพหนีไฟในครั้งนี้ทุกท่านนะคะ กราบอนุโมทนาบุญค่ะ